บ้านอีกหลัง เท่งเถิดเทิง หลังมีหลานคนแรก เท่งเถิดเทิงควงโหงวเฮ้งเปิดใจจะได้หลาน ภูมิใจในตัวลูกชายเติบโตด้วยลำแข้ง จัดงานใหญ่ระดับประเทศ พร้อมกันนี้โหงวเฮ้งได้เผยถึงความรู้สึกหลังแฟนสาวมีลูกอีก 3 เดือนจะคลอด และความรู้สึกของเท่งที่กำลังจะได้เป็นคุณปู่ ล่าสุดแฟนท้องแล้ว ก็อีกประมาณ 3 เดือนคลอดครับ เด็กสมัยนี้ตอนแรกก็ตกใจ เราก็บอกว่าต้องทำตามประเพณีนะ ต้องแต่งงานนะ แต่เขาก็ไปคุยกับทางนั้น ทางฝั่งพ่อแม่ฝ่ายหญิง ทางนู้นเขาตกลงกันแล้วว่า เขาจะแต่งงานต่อเมื่อเขาได้เดินจูงลูกเขา เฮงก็ต้องทำให้ฝ่ายทางพ่อแม่เจ้าสาวเขาโอเคก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่โอเค บังคับให้เราแต่งกันก่อน แต่ว่าเราก็ได้คุยกัน และรับรู้กันหมดแล้ว พ่อเท่งภูมิใจไหม เท่งภูมิใจ เกิดมาแล้วอะตั้งชื่อแล้วนะ ผมต้องขอขอบคุณเจเจตรินนะ ที่ตั้งชื่อลูก เจ้าสมุทรเจ้าขุนเจ้านาย ส่วนผมนะ จะตั้งเจ้าสัว ก็มีอยู่ 3 ชื่อ เจ้าสัว เจ้ามือ เจ้าเข้า เฮงจะเอาเจ้าไหน ผมยังไงก็ได้ครับ จริงๆอะชื่อของผม ผมอายมากเลยนะ เวลาที่ผมอยู่โรงเรียน เวลาครูขานชื่อเพื่อนก็อาจจะ แบงค์ กอล์ฟ พอถึงชื่อผมก็จะงองแงงง แล้วก็บอกว่าเฮงครับเฮง เพราะว่าเราเขินนะช่วงแรก เพราะว่ามันไม่เหมือนใคร แต่จะเป็นลูกสาวหรือลูกชาย ก็ต้องรอลุ้นในคอนเทนต์คลิปผมอีกที ถ้าผู้ชายก็อย่างที่พ่อบอกว่าจะให้ชื่อเจ้าสัว เท่ง เจ้าสัว เจ้าทรัพย์ แล้วคุณปู่เตรียมรับขวัญหลานยังไง ทำไมชอบให้พี่เสียเงิน ล่าสุดก็เหมือนซื้อบ้าน ใช่ครับ คือพอเรามีลูกเราก็อยากจะขยับตัวเอง แต่พ่อแม่ไม่ได้แนะนำให้ซื้อ เพราะว่าเราเคยเปรยไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่า อาจจะซื้อบ้าน แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีน้องนะครับ แต่พอมีน้องแล้วผมก็ตัดสินใจไม่ยากที่เราจะซื้อ แต่ซื้อปุ๊บก็ค่อยมาบอก กลัวโดนพ่อแม่บ่น เพราะเขาไม่อยากให้เราทำงานหนัก เขาคิดว่ามันจะเกินตัวไปสำหรับเราหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าผมจะต้องทำให้ได้ คือจริงๆ ความคิดของวัยรุ่นเขาไปซื้อพวกรถ แต่อันนี้เขาคิดเองได้ เขาก็ขายรถสปอร์ตไปแล้ว ก็เอาเป็นรถครอบครัวแล้วก็ซื้อบ้าน เราก็ไม่ได้ถามหรอก เราฟังคำพูดเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เพราะว่าเขาจะเป็นพ่อคนแล้วไง ตอนแรกจะขายรถแล้วเอาไปออกลัมโบกินี่มันจะใหญ่เกินตัว แต่อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนเฉยเลย เรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดดีมาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไร จะได้เป็นพ่อแล้วรู้สึกยังไง จริงๆผมก็ชอบเด็กครับ เพราะว่าผมก็ชอบเล่นกับเมย่า ซื้อของขวัญซื้อของเล่นให้เขาตลอดทั้งน้องทั้งหลาน